4 อาหารนี้มีคอลลาเจนจากธรรมชาติแบบเต็มๆ หลายๆ คนบอกว่าเนี่ยถ้าฉันไม่กินอาหารเสริมเลยเนี่ยอยากจะทานคอลลาเจนจากธรรมชาติมีในไหนบ้าง ข้อที่ 1 เลยครับ คือมีในปลาซาดีน ในปลาซาดีนเนี่ยเนื่องจากเรากินปลาซาดีนทั้งตัวใช่ไหมครับ เราจะได้ทั้งโปรตีนไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ได้หนังปลา มีคอลลาเจนโดยตรง แล้วก็ได้ข้อต่อของกระดูกต่างๆ ในตัวปลาเนี่ยมีคอลลาเจนเช่นกัน ดังนั้น ปลาซาดีนเนี่ยข้อที่1เนี่ยหาซื้อง่าย แล้วบางทีเนี่ยมีขายทั้งสด แล้วก็มีแบบเป็นกระป๋องด้วย ข้อที่ 2 เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ฟันไม่ค่อยมี ข้อ 2 คือน้ำต้มกระดูก ไม่ว่าจะเป็นน้ำต้มกระดูกหมู น้ำต้มกระดูกวัวก็ตาม พวกนี้จะมีคอลลาเจนชนิดที่ 1 อยู่แล้ว ซึ่งคอลลาเจนชนิดที่1เนี่ย เป็นโครงสร้างของคอลลาเจนตั้งแต่หัวจรดเท้าเกินกว่า 90% ในร่างกาย ดังนั้นน้ำต้มกระดูกก็เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุที่อยากได้คอลลาเจนในการไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ข้อที่ 3 คือ อวัยวะของไก่ เช่น ข้อไก่ ข้อไก่ก็จะมีคอลลาเจน หนังไก่ก็มีคอลลาเจน แต่ระวังนิดนึง ใครก็ตามที่มีไขมันในเลือดสูง อ้วนอยู่นะครับ ไม่แนะนำให้กินหนังไก่ทอดนะทุกคน ในหนังไก่ก็มีคอลลาเจนก็จริง แต่มันมีน้ำมันด้วยเวลาเอาไปทอด แล้วตัวหนังไก่ต่อให้ไม่ทอดก็มีน้ำมันทุกคน ดังนั้น คนอ้วนก็หลีกเลี่ยงการทานหนังไก่ หนังหมูไปแล้วกันนะ เพื่อลดโอกาสไขมันในเลือดสูง แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะอ้วนด้วย ข้อที่ 4 ไม่เหมาะกับคนเป็นเกาต์ ใครเป็นเกาต์อันนี้ไม่แนะนำ ข้อ 4 ก็คือเครื่องในสัตว์ทุกชนิด เครื่องในสัตว์ทุกชนิดจะมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเยอะ ดังนั้นในนั้นจะมีคอลลาเจนสูง คนที่ทานเครื่องในเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นจากลาบลู่เลือดส้มตำนู่นนี่ก็ตามเนี่ยจะได้คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบ ส่วนสำหรับใครก็ตาม 4 ข้อที่ผ่านมากินไม่ได้เลยนะครับ ก็แนะนำแบบผมป้าป๊าหม่าม้าผมภรรยาผมก็ได้ คือเราจะทานคอลลาเจนที่สกัดจากปลาธรรมชาติ ซึ่งไม่มีสารเคมีเจือปนผมเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองกับมือเลยนะครับ เอาคอลลาเจนจากญี่ปุ่น และเอาคอลลาเจนจากแคนาดามารวมกันนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือใน 1 ซองจะมีคอลลาเจนอยู่ 10 กรัม ซึ่งเพียงพอต่อการบำรุงผิวผมเล็บอยู่แล้ว ดังนั้นใครก็ตามไม่ได้มีปัญหาข้อเสื่อมนะครับ ทานวันละ 1 ซองก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ใครก็ตามมีปัญหาข้อเสื่อมเหมือนผม เหมือนป้าม้าผมเนี่ยก็สามารถทานวันละ 2 ซองได้ จะบำรุงทั้งผิวผมเล็บ แล้วก็กระดูกข้อต่อด้วย ถ้าทานวันละ 2 ซอง บางคนก็เลยถามต่อว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราทานเกินกว่านั้นได้ไหม ต่อให้มีเงินก็ไม่แนะนำให้ ทานเกินกว่านั้น เพราะทานเกินกว่าวันละ 2 ซอง ร่างกายจะขับออกก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ดังนั้น ทานแค่วันละ 1-2 ซองก็เพียงพอ ส่วนใครก็ตามอยากทานยี่ห้อเดียวกับผมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยราคาเต็มคือ 720 บาทต่อกล่อง แต่ถ้าใครพิมพ์ 2 แถม 1 จะได้คอลลาเจน 2 กล่อง แล้วก็แถม 1 กล่องฟรีไปเลย แต่ โปรโมชั่นนี้ให้คนละแค่ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะครับผม แล้วหลังจากนี้นะครับ โปรโมชั่นนี้จะหายไปนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถซื้อซ้ำได้ รักทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูแลสุขภาพแล้วก็สวยหล่อเพื่อชาติกันครับ สวัสดีครับ